สวัสดีครับจาก วีเอ็นพี มีเรื่องเล่า ตอนนี้ผมยืนอยู่บนสกายวอล์ก BTS สถานีหมอชิต ก็มีฝนตกหนักลงมามากๆเลย กำลังคิดว่าจะกลับหรือจะเดินหน้าต่อ แล้วก็ตัดสินใจว่าคงเดินหน้าต่อ วันนี้เรายกกองถ่ายกันไปที่แถวรังสิตนะครับ บริเวณ หลังวัดรังสิต จังหวัดปทุมธานี ก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาชมความคืบหน้าของโครงการบ้านมั่นคงชุมชนริมคลองเปรมประชากร สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนหรือว่าพอช.แจ้งความเป็นมานะครับของการพัฒนาคลองเปรมประชากร โดยรัฐบาลเห็นชอบตามแผนแม่บท โครงสร้างพื้นฐานระบบคลอง และการพัฒนาชุมชนริมคลองเปรม ที่จะต้องมีการรื้อย้ายชุมชน ที่ปลูกสร้างบ้านเรือนลุกล้ำลำคลอง ซึ่งเป็นที่ดินราชพัสดุ เพื่อเปิดพื้นที่สร้างเขื่อนระบายน้ำป้องกันน้ำท่วม และบำบัดน้ำเสียในคลองเปรมประชากร โดยพอช.รับผิดชอบการพัฒนาที่อยู่อาศัยโดยให้ชุมชน เป็นแกนหลักมีเป้าหมาย 38 ชุมชนรวม 6,386 ครัวเรือน เพื่อให้ชาวชุมชนมีที่อยู่อาศัยที่มั่นคงเปลี่ยนจากผู้บุกรุกเป็นผู้อาศัยอย่างถูกต้อง มีคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้น สหกรณ์เคหสถานบ้านมั่นคงชุมชนวัดรังสิตจำกัด หมู่ 7 ถนนเลียบคลองเปรมประชากร ตำบลหลักหก อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี ได้เช่าที่ดินราชพัสดุ เนื้อที่ 22 ไร่ 3 งาน 36 ตารางวา ระยะเวลาเช่า อยู่ที่ 30 ปี กรมธนารักษ์ จะคิดค่าเช่าในอัตราผ่อนปลน ปัจจุบันเฉลี่ย 60 บาทต่อครัวเรือน หรือปีละ 720 บาท ขนาดที่ดินก็ครัวเรือนละ 4 คูณ 7 ตารางเมตร ไม่รวมพื้นที่ส่วนกลาง ก็จะมีการปรับค่าเช่า3 ปี 1 ครั้ง ครั้งละ 9% การผ่อนประมาณครัวเรือนละ 2,500 นะครับก็อยู่ที่ขนาดนะ ระยะเวลานะครับ การผ่อนก็20 ปี การดำเนินโครงการพัฒนาที่อยู่อาศัยชุมชนริมคลองเปรมประชากรนี้ สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน หรือว่าพอช.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้พยายามสร้างการรับรู้และความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับประชาชนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายในการพัฒนาให้มากที่สุด เพื่อให้ประชาชนเห็นประโยชน์ร่วมกันทั้งส่วน ตนและส่วนรวม และเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาไปพร้อมกับภาครัฐเพื่อให้ชาวชุมชนริมคลองเปรมประชากรและลูกหลานมีคุณภาพชีวิตมีสิ่งแวดล้อมที่ดีขณะเดียวกัน ส่วนรวมก็จะได้ประโยชน์จากการสร้างเขื่อนระบายน้ำ ป้องกันน้ำท่วมในเขตกรุงเทพและปริมณฑล รวมทั้งบำบัดน้ำเสียได้ด้วย ในขณะที่ผมยืนถ่ายไปมาสายตาผมก็เหลือบไปเห็นไอศกรีม ผมก็พยายามจะอดทนแต่ว่ามันทนไม่ไหว ยังไงผม ขอแวะเข้าไปสักหน่อย พี่ครับเอาโคนอันหนึ่งเด
เอารสอะไรพี่ มีตามเมนูเนี่ยครับ
อ๋อ เอาที่เลือกแล้วกัน
ครับ
ใส่ข้าวเหนียวด้วยนะครับกับลูกชิด ตรงนี้ก็เป็นป้ายแจ้งข้อมูลนะครับก็บอกไว้สหกรณ์เคหสถานบ้านมั่นคงชุมชนวัดรังสิตหมู่ 7 ตำบลหลักหกอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี โครงการสร้างบ้านมั่นคงชุมชนริมคลองเปรมประชากร เริ่มสัญญาวันที่ 8 ธันวาคม 2563 ถึง 8 กรกฎาคม 2564 ผู้รับจ้างบริษัท TI สยามเคมีคอลจำกัด ความคืบหน้าตอนนี้ก็มีการติดตั้ง กระจกหน้าต่างนะครับแล้วก็ติดตั้งราวกันตก มีข่าวว่าชาวปทุมธานีนะครับร้องศาลปกครองนะมีส่วนหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับโครงการบ้านมั่นคงริมคลองเปรมนะครับ ก็โดยคุณศรีสุวรรณจันยา นำชาวชุมชนวัดรังสิตปทุมธานีประมาณ125คนนะครับฟ้อง กรมธนารักษ์แล้วก็ฟ้องบิ๊กป้อม ต่อศาลปกครอง เพื่อสั่งให้รื้อถอนโครงการบ้านมั่นคงริมคลองเปรมนะครับที่ลุกล้ำการผิดกฎหมาย ก็ เป็นเรื่องธรรมดานะครับการคัดค้าน ก็นำความคืบหน้ามาฝากกันนะครับ โครงการบ้านมั่นคง ริมคลองเปรมประชากร หลังวัดรังสิตหมู่ที่ 7 ตำบลหลักหก อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกับ วีเอ็นพี มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ